สวัสดีครับผมวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำ ชุดล็อกสวิตช์ลับ I-Lock นะฮะในรถรุ่น Triton และ Pajero sport นะฮะใช้ร่วมกันได้นะครับผม เป็นระบบชุดล็อก ชุดล็อก สวิตช์ลับตัดสตาร์ทนะฮะ ชุดล็อกสวิตช์ลับตัดสตาร์ทผมขออนุญาต แนะนำวิธีการใช้งานนะฮะ ในส่วนของ ชุดล็อกสวิตช์ลับรถรุ่นนี้ก็จะ ติดตั้งไว้ในตัวรถ ที่ซ่อนไว้ ในตำแหน่งที่ ท่านเจ้าของรถ มีความมั่นใจว่ามันจะสามารถ ไม่ให้คนอื่น รู้ในตำแหน่งมันได้นะฮะ สวิตช์จะมีอยู่ สองตำแหน่งนะฮะ ก็คือฝั่งซ้ายจะเป็น ปิด ระบบตัดสตาร์ท ที่มีเสียงร้อง alarm มาแทนนะฮะ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นรถสตาร์ทติดปกตินะครับผม ขออนุญาตรีวิวทดสอบให้ดูเลยนะฮะ อ่า ตอนนี้คือเปิดฝั่งที่สตาร์ทรถปกติติดปกติไว้นะฮะ ผมจะนะครับผม ครับผมโอเคอันนี้ก็รถติดปกตินะฮะ ไฟหน้าปงหน้าปัดติดปกติครับอันนี้น้ำมันจะหมดแล้วฮะ ครับผม ขออนุญาตขออนุญาตดับเครื่องนะฮะ อันนี้ทีนี้ผมจะ เปิดระบบ ชุดล็อก สวิตช์ลับนะฮะ นี่ก็จะสตาร์ทสตาร์ทเหมือนเดิมนะฮะ อ่าอันนี้ คือเวลามีคนมาสตาร์ทรถเราฮะทั้งจะเป็นต่อตรง ทั้งต่อตรงทั้งกุญแจ ทั้งต่อตรงทั้งกุญแจ ก็จะมีร้องเสียง alarm ขึ้นมาแทนเพื่อเตือนให้เจ้าของรถ รู้นะครับ อันนี้ถอดกุญแจก็ยังไม่ดับนะฮะต้องต้องหาตำแหน่งสวิตช์เพื่อปิดระบบ นะครับ ครับผม ท่านเจ้าของรถที่สนใจติดตั้งระบบนี้ก็ ค้นหาในเพจ เพจ Facebook ชื่อ I-Lock ชุดล็อกสวิตช์ลับนะครับผม แล้วก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม